ท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องชื่อว่ามีมอีกแล้วนะครับ มีม โอ้ ชื่อก็เท่แล้ว ถ้างั้นวันนี้นะ ขอนั่ง ขอนั่ง ขอนั่งหน่อยทวิ ทวิ ทวิ เออ ตึบ กระโดดคนนี้คือคนที่ผม add friend แล้วเขา จะทำ อะไร ตึบ ตึบตึบ ตึบตึบ ตึบ ตึบ ค่อยๆไปเงี้ยเงี้ยเงี้ย เงี้ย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  ทุกคนบอกแล้วผมเจียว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 ไอ้ว้า ว้าทวี อันนี้ทวีอันนี้ ทวี no ทวี ทวีไปกับเราเถอะทวี เพื่อนน่าเป็นอะไร หรือเป็น ตืดตืดตืด ตืด เว้น เว้นเว้นเว้น เว้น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 วะ เอา what ฮะ เว้นเว้น เอา what จะจอติดขัด ใครมาปิดสายผมเนี่ย สตาร์ดิ ไม่เอาแล้วไปทางนี้ดีกว่า จึบ ตึด โอเคทุกคนเมื่อกี้เขาบอกว่าพี่ขอขับนะครับเออ ตอนเมื่อกี้หยุดเมื่อกี้หยุดเงียบไปนิดนึง ซึ่ง What ทำไมตรงนี้มันยาวผิดปกติ ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วหน่อยไปเร็วหน่อยเดี๋ยววันนี้จะปิดคลิปเร็ว เอาแกอย่ามาสวนทาง นะถ้าล้มผมเอาคืน คนนี้รู้สึกเหมือนจะเป็น ที่ผมรู้ชื่อนะ เขาเรียนอยู่โรงเรียนผมเดียวเขาจะว่าพี่เอเซนหรือเปล่า คุณนะทุกคนจะไม่รู้จักนะ คนนี้ มาค่ะจะเล่นกับเรา เรียกชื่อคนนี้ว่า ทู บี นะ ว้า ทู บี ช่วยด้วย ทู บี หาหา หาลำอื่นดีกว่าแต่ ชิบ ไป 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 ทุกคนไปเรื่อยๆครับทุกคน to be to be to be หรือเปล่า แล้ววันนี้ไปไกลขึ้นระวังนะระวังนะตอนนี้รถไฟจะร่วงนะ เขาประกาศหยุดรถไฟแห่งนี้ เราจะปรับการหยุดเป็น เอ้ย ไอ้ เหมือนเหมือนต้องยอมตาย เพื่อนต้องอะไรเนี่ย ต้องอะไรมันยุ่งยากเดี๋ยวเพื่อน ถ้างั้นเดี๋ยวนี้นะ เติบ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  เอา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  เอา ไปเลส ทวีไปเรื่อยๆ ทำไมพอหัวรถรถไฟแล้วทำไมตาเนี่ยขยับอ่ะ เตือนเราเติมน้ำมันให้ กุช นิวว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 ิว ได้ ตึ๊ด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  ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ แต่ดับจับ ซับซ้อนแล้วเนี่ย ทุกคนไปต่อเรามีโอกาสรอดไป วัด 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 เพื่อนเราเติมแก๊สไม่ได้เพื่อนเราเติมแก๊สไม่ได้ จิบ จิบเพื่อนเราเติมแก๊สไม่ได้จริง นั่นไง ช่วงนี้สบายนะ เย็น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  เย็นเย็นทุกคนเสียว อย่าทำให้เขาผิดหวัง ผมจะไม่ทำให้เขาผิดหวัง ผมจะไม่ทำให้เขาผิดหวังดิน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  ดิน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 ผมจะไม่ทำผมจะไม่ทำให้เขาผิดหวัง ผมจะค่อยๆไป แล้วไปถึงที่สิ้นจุด ถึงมันจะถึงเป้าหมายของเรา ค่อยๆไปทุกคนค่อยๆไป เรายังมีโอกาสรอด รอดหรือมีโอกาสตายกันเลยเนี่ย ตึบตึบ ค่อยๆไปค่อยๆไปยิ้มค่อยๆไปเดินค่อยๆไปเสียว ตอนต้องลองมาเล่นดูเสียวมากดึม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  จุบจุบ จุบ จุบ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  จุบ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  ค่อยไวค่อยไวค่อยไว อยู่อยู่จุบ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  จุบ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 เฮ้ย รถ จุบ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  จุบจุบจุบ จุบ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  จุบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจีเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจูจู เฮ้ยทุกคนผมจะไม่ทำให้เขาผิดหวังผมจะไม่ทำให้เขาผิดหวัง เสียวเสียวเสียวอันนี้คือต้องมาเล่นเองนะครับเสียวมากเลยนะครับ ทุกคน มีมเสียวแล้วมีมเสียวเสียว เราต้องไปรอด ผมต้องไปที่สิ้นสุดให้ได้ ให้ดีขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับดีมากเลยครับ ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไป ค่อยๆไปมันจะวางแล้ว ค่อยๆไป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 ทุกคนเดี๋ยวตกนะทุกคนเดี๋ยว กดค่อยๆไป เพื่อนอย่ามายืนยืน ค่อยไปช้าๆไปเรื่อยๆ เพื่อไปที่สิ้นสุดนะครับ เฮ้ยที่สุดมันเหลือไม่ไกลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สนุกสนุก สนุกสนุก คนนี้อยู่บน เล่งหน่อยเอ็น เอ็น เล่งนิดหน่อย ไปทางไหน โอ๊ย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  สับ ค่อยๆไปค่อยๆไป โอ้ย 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 เกิดอะไรขึ้น โอ้ย โอ้ยว้าวเฮือ เฮือ ดูดูดูชีสเตชัน ไปกันเร็วตืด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  ตืดตืดตืด อืมตืดตืดตืดขับไม่ดีล่ะถ้าทำไม่ได้ผมจะจะโดดเหยียบหัวทั้งสองครั้งนะ เฮ้ยเร่ง speed อ่ะอย่าเร่ง speed วิธีการ ค่อย ค่อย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  ค่อยค่อยดิ ค่อยค่อย ค่อย ไป เสียว โอ้โหคำพูดเคก เพื่อนเราเติมแก๊สให้ เป็น เพื่อนเราเติมแก๊สให้เมื่อกี้เราเติมเต็มแล้วเพื่อน เพื่อน เอ้ยก็ทำได้ดีนี่ก็ทำได้ดีกว่านี่แสดงว่าเขาอาจจะต้องมากระโดดเหยียบหัวเรา เติมแก๊สให้เขาเยอะละ น้ำมันน่าจะหมดแล้วนะ วัด น้ำมัน อะไรอ่ะ ยินยินยิน <laughs> ไอ้อะไรเนี่ย การอะไรต้องการอะไรครับต้องการอะไรครับไม่เป็นหรอ ตีได้เว้นเว้นเว้น จีก็คือ ไหนตำรวจ นู่นจะเป็น นู่นจะเป็นคนตำรวจ เพื่อนจะเติมแก๊สให้เพื่อน เราเติมแก๊สให้เราสองอัน นั่นไงนั่นไง เฮ้ย เฮ้ย ประโยชน์ เฮ้ยตามมาทำไม ประยุทธ์ไม่ต้องตามมาไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วมาตามมา ไปโอ้ยโอ้ยวีรยุทธ์ จิว เวนเวน เวนเวนเวน นึงนะ นี่เพื่อนเรา ไปต่อ นี่เพื่อนเราไป ไปทุกคนทุกคนเราต้องชนะเราต้องออกไปพิสูจน์ความจริงให้ได้ ว่า เรากระพริบตาได้ไหม เดี๋ยวนะเขาเรียกคนนี้สวัสดีครับ <laughs> Hello guys Hello guys รวยไหมคิดว่าพี่รวยไหมน้อง ฮะคิดว่าพี่รวย นี่ก็ต้องกระโดดอ่ะ ยอมแพ้เถอะ ยอมแพ้เถอะ ไม่ต้องแล้ว ยอมแพ้ ตายเพื่อชาติ ของศาสนา ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ หารถที่มันแบบ เพื่อนมาดัน โอ๊ยไม่เอาโอ๊ย เปล่า เปลี่ยนแมป จอยมาโอเคทุกคนวันนี้อาจจะ cast เกมยี่สิบนาทีก็น่านะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะเปลี่ยน map จอยมานะ ทุกคนโอเคนะ ผมเปลี่ยน map จอยมาไปเรื่อยๆ แบบไหนล่ะครับ นี่ทุกคน What What เฮ้ย เฮ้ย เขาเปิดเสียง ทุกคน ดูนะทุกคนขอปรับเสียงมาหนึ่ง ขอปรับเสียงมาหนึ่ง ได้ยินกันใช่ไหม โอเค กด หา เอ้า เพื่อนเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ทุกคน โอเค โอเคเข้าได้แล้ว เออเข้ามาเข้ามาทุกคน วันนี้จะ กินนานหน่อยนะที่ผมบอกเนาะ ทุกคนได้ยินได้ยินไหม ได้ยินเสียงผมไหม เดี๋ยวจะกรีดทุกคนเดี๋ยวผมจะกรีดโชว์ แบบนี้ ค่อนข้างสนุก เอ็นนิ่ง มาแล้ว มาแล้ว ทุกคน ทุกคนระวังนะทุกคนวันนี้ไลฟ์สดทุกคนวันนี้ไลฟ์สด ไม่ไลฟ์ไลฟ์ ให้หาเด็หาหา เปิด โอ้ย ต้องหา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 บุ๊บ เสียวอะทุกคนเสียวเสียว อะไรเนี่ยเสียงอะไรเนี่ย เช็คอะไร เนี่ยอันเนี้ยไปกันไปด้วยกันไปด้วยกัน นู่นนู่นนู่น โคตร เอ้ย ทางไหนเนี่ย มืดมาก ตอนมืดมากวิ่งนี่ตึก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  ถูกไหม What เสียงอะไรมันดังนะเนี่ยแต่แบบ ทางไหนอะ เบอร์สี่เอ้ยเอ้ยทางไหนอะ คน เห็นเห็น ขอโทษนะถ้าไม่เห็นหน้าจอนะ มันมืดมากผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน ค่อยไป ผมไม่เห็นใครแล้วทุกคน เอ้ย เขาเขาอยู่ไหนกันเนี่ย อ๋อทุกคนนี่ไงผมเจอแล้ว คิดทุกคน ไม่เก็บแบตเตอรี่ให้หน่อยล่ะ ตัวค่อยๆเดิน โอ้โหย ออกไงนะ วิ่ง เฮ้ย โอ้ย ทุกคน เอาอีกแล้ว ทุกคนกดจากนั้นเล่นแล้ว อยากเล่นแล้ว ไม่อยากเล่นแล้ว เฮ้ย เจออะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคนผมมองไม่เห็นอะไรเลย เฮ้ย โอ้ย ตัวไม่แสงอะไรเลย ช่วยส่ง ช่วยส่งเสียงให้หน่อย ทางไหนดี ทุกคนยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วอ่ะ ทุกคนแต่คลิปนี้สนุกมากเล่นดอ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ What? โอ้ย ขอบคุณที่สวัสดีช่วยเจอผมโอ้ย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 ทำไมโอ้ยโอ้ย ไปมาแล้ว ถือไฟไม่ได้แล้ว ตามเพื่อนมาดีกว่า โอ้ยโอ้ย โอ้ยไม่เห็นอะไรแล้ว โอ้ย ทุกคนซับซ้อน ทุกคนมันซับซ้อนมาก กลัวแน่ๆ ให้กลัวจริง ทุกคนซับซ้อน โอ้ยอยู่ไหนเนี่ยทุกคนไปเล่นแล้วไปเล่นแล้ว รีบเลย ไปเล่นแล้ว โอ้ ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้วขี้เกียจเล่นแล้ว วันนี้เราจะบอกว่าเราจะไลฟ์สดกันใช่ไหม ได้ ไม่เล่น <laughs> ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นเล่นแบบไหน เล่นแบบไหนดีบอกฟูดดีไหม ไม่ดี โอเค ปิดคลิปแค่นี้เลยนะครับ ไปเจอเอิม เอ้ยบ๊อบเทรนนิ่งไม่นะ ทุกคนโอ้ย ผมบอกบอกเลย น่ากลัวมาก ไม่ใช่น่ากลัวหรอกทุกคนซับซ้อน มันทำให้ผมซับซ้อนหมดเลย ถ้าทุกคนลองไปเล่น ลองไปดูกัน มาปิดคลิปกับไซตามามะมะนะครับแคปสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายยูฮูเย้สเปชั่น